บัดนี้วันที่15มกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่13ที่ข้าพเจ้านายธนพัฒน์ผลิตสิทธางคูลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าชงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคาระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินหนบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจากกาวาเลสุอัตราคัดชันตุเทวตา สัทธรรมมังมูนิราชัดสัสุนันตุสักขโมขะทงสัพเคกเมจารูเปกิริศิขาราตเตจันตริเขวิมาเนทีเปรตเทจักคาเมตารุอนาคาหาเนเขหวัตุมหิเตเตปุมาจายันตุเทวาชลทรวิสเมยคขาคันทับนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวาระวาชรนังสาธโวเมสุนันโตธรรมะสวนาารโออายมพทันตาธรรมะสวนาการโออายมพะทันตาธรรมะสวนาารโออายมพะทันตาสองบทบูชาพระรัตนไตรอิมินาสกาเรนาพูดทางอภิปูชยามา อิมินาสการีนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสการีนะสังขังอภิปูชยามะสามบทกราบพระตาเตยอรหังสัมมาสัมพุทโภพควาพุทธังพักวันตังอะภิวาเทมิสวาข้าตัวพักวตาธมโมธามังนามาสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสี่บทสวดนมกาละสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตสรณะคมณปาทะพุดทางสรณนังคาชามิทำมังสรณนังคจชามิสร้างคังสรณนังคาชามิตูติยัมปีพูดทางสรณนังคาชามิตูติยัมปีทำมังสรณนังคจชามิตูติยัมปีสร้างคังสรณนังคจชามิตาติยัมปีพูดทางสรณนังคจชามิ ตาติยัมปีธรรมังสรนังคาชามิตาติยัมปีสังขังสรนังคาชามิสิบสองอิตตะปะิยายสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขายังวิหารติขยาสีเซสัตถิงภิกขุสหัสเซนะตัตตะโคภะควาภิกขุอมันเตสิ สัพพังพิขเวอาทิตังกินจะพิขเวสัพพังอาทิตังจักคุ้งพิขเวอาที่ตังรูปาอาทิตาจักขูวิญญาณังอาทิตังจักขู่สัมผัสโซอาทิโตยังปิทางจักขู่สัมผัสปัตตยาอุปัชติเวทายตังสุขข้างวาทุข้างวะทุขมะสุขข้างวา ตัมปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตังสาติยาชรามารณะนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเซหิอุปายาเซหิอาทิตันติวัฏามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณัง อาทิตตังโซตะสัมผัสโซอาทิตโตยัมปิทางโซตะสัมผัตสปัตเจยาอุปัชติเวทะยีตังสุขังวาทุขังวาอะทุขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคากินาโทสักินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชาามะรนีนะโซเขหิปริเทเวหิ ทุเขหิโทมนสเซหิอุปายาเซหิอาทิตันติวัฏมิคานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานาวิญญาณังอาทิตตังคานาสัมผัสโสอาทิตโตยมปิดทางคานาสัมผัสสปัจยาอุปัสติเวทใหยี่ตังสุขข้างวาทุข้างวาอาทุขมาโข้างวาตัมปอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคากินาโทสกินาโมหกินา อาทิตตังชาติยาชารามารณีนัสโสเกหิปาริเทเวหิทุกเขหิโทมนาเซหิอุปายาเซหิอาทิตตันติวัฏามิชิวห้าอาทิตตาระสาอาทิตตาศิวห้าวิญญาณังอาทิตตังชิวห้าสัมผัสโซอาทิตโตยมปิทังชิวห้าสัมผัสสัพพัชยาอุปัชติเวทายิตัง สุขข้างวาทุกข้างวาอทุกขมาสุขข้างวาตามปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคากินาโทสักินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชาลามะระเนนัสโซเกหิปริเทเวหิตูเคหิโทมนาเซหิอุปายาเซหิอาทิตันติวัฏามิกายโยอาทิตโตปุถภาอาทิตาสกายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโซ อาทิตโตยำปิทังกายสัมผัสสปัญยาอุปัสติเวทายตังสุขังวารูขังวาอูขุคามาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังลากินาโทสักินาโมหกินาอาทิตังสาธิยาสัลามาราเนนะสเกหิปริเทเวหิทุเขหิธุมนัสเซหิอุปายาเซหิอาทิตตันติวัฏามิมโนอาทิตโตธรรมาอาทิตตา มโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยามผิดทางมโนสัมผัสสปัตตุยาอุปัชติเวทายิตังสุขังวาทุขังวาอทตุขมาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคาคินาโทสักินาโมหะคินาอาทิตตังชาติยาสรามระเนนัสโสเกหิปาริเทเวหิทุเขหิโทมนัเสหิอุปายเสหิอาทิตตันติวัฏามิ เอวังปสัสสังพิกเวสุตตวาอริยสาวกโจกขุสมิงปีนิพินทติรูปเปสุปินิพินทติจักขุจกัจกขุวิญญาเนปีนิพินทติจักขุสัมผัสเซปีนิพินทติยมปีทางจักขุสัมผัสปัจจยาอุปสติเวทายตังสุขข้างวาทุข,ข้างวาอาทุขมะสุขข้างวะัสมิงปีนิพินทติ โสตสมิงปินิพินทติสะเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมปัสเสปินิพินทติยมปินทางโสตสัมปัสปัตตยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุคมาสุขังวาตัสเมิงปินิพินทติคาัสเมิงปินิพินทติคันเทสุปิ นิพินทติคานาวิญญาณปีนิพินทติคานาสัมผัสเซปนิพินทติยามปิทางคานาสัมผัสปัตสยาอุปัสติเวทายังสุขั้างวาทุข้างวาอทุุขมักสุขั้างวาตัสมิงปีนิพินทติสิวหายปินิพินทติละเซสุปินิพินทติสิวหะสัญญาเนปนิพินทติสิวหะเซป นิพพินทติยามปิตังสิวห้าซ้ำผัสสปัจจยาอุปัตติเวทายตังสุขังข้งวาทุขั้งวาอาุกมาสุขั้งวาตัสมิงปินิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติโพธเพสุปินิพพินทติกายวิญญาณิปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยามปิตังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัตติเวทายตัง สุขขงวาโทขังวาอตุกรมาสุข no uh ังวาตัสมิงเปนิพินทติกามานัตสมิงเปนิพินทติธรรมเมสุพินิพินทติมโนวิญญาณีเปรนิพินทติมโนสัมผัสเซปรนิพินทติยำเปริทางมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขขงวาโทขังวาอตุกรมาสุขังวาตัสมิงเปนิพินทติ นิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยานังโหติกีนาชาติวุสิตังพรหมพมจลิยังตัตังการัียังนาปังอิทตายาติปะชานาติติอิทัมโมะจรภควาอัตตามาเตภิคู่ภควาตภาสิตังอภินันทุงิมัสสมินจะ ปานเวยากราณสมิงพันยามาเนตัสสะพิโคสหัสสะสะอนุปัฏายาอาสาวเวหิติตานิวิมุติสุติสิบสามอนัตตลกณะสุตังเอวเมสุตังเอกังสมัยยังภาควาภารานสิยังวิหารตีอิสิปตาเนมิคาถาเย ตัตระโคภะควาปันจวากิเยภิกขุอามันมาเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปังจหิทางภิกขเวอัตตาอภาวิสานยิทางรูปังอภาทายะสังวเตยะลัพเทตจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมหสิติ ยัสมาจักโคปิกเวรูปังอนัตตาตัสสมารูปังอาภาทายะสังวัตตินาจารพติรูเปเอวังเมรูปังโฮตุเอวังเมรูปังมาโฮสิติเวทนานตาเวทนาจะหิทางปิกเวอตาอาภวิสะนิยิทางเวทนาอาภาทายัสังวัตเตยะรับเพทะจะเวทนายาเอวังเมเวทนาโฮตุ เอวังเมีเวทนามาโหสิติยาสมาจากโคภิกเวเวทนานตตาตัสมาเวทนาอาภาธายาสังวัตตินาจาราภติเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตูเอวังเมเวทนามาโหสิติสัญญานตตาสัญญาจะหีทางภิกเวอัตาอภารวิสานายิทางสัญญาอภาทธายาสังวัตเตยาระเพทาน จะสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหเสติยัสมาจารโคภิกเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาอาภาทายาสังวัตตินาจารปติสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหเสติสังขารานัตตาสังขาราจะหิทังภิกเวตอัตตา อาพาวิสังสูตรนัยิึดทางสังขาราอาพาทายสังวัตรยุงรัเพทาจะสังข้าเดสุเอวังเมสังขาราฮงตุเอวังเมสังขารามาเฮสุนติยัสมะจารโคภิกเวสังขาราหนตาตัสสมาสังขาราอาภาทายสังวัตนตินะจัลลปติสังขาเดสุเอวังเมสังขาราฮงตุเอวังเมสังขารขามาเฮสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังใจหิฏังพิกเวอัตตาอภาวิสานยิทังวิญญาณังอภาทายาสังวัตเตยาราพิธาจาวิญญาณเนอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติยาสมาจักโหพิกเววิญญาณังอนัตตาตัสสมาวิญญาณังอภาทายาสังวัตติ นัจจาลพติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหเสติตังกิงมัญญาถาพิคเวรูปังนิจจังวานิจจังวาเตอนิจจังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาเตถูกขังพันเตยัมปานานิจจังถุกขังวิปะนิณามะธรรมานกลังนุตังสัมโนปัสิทุงเอตังมะมะเอโสหามัสสเม เอโซมีอัตตาติโนเหตัางพันเตต่งกิ่งมัญญาถาพิกขเวเวทนานิจาวะนิจาวาตีนิจาพันเตยมปานานิจังสูกข้างวาตางสูกข้างวาติทุกขังพันูกข้างพันเตยมปานานิจังถูกข้างวิปะรินามะทำมังกาลังนุตังสัมโนปัสสิตุงเอตังมามาเอโซหามัสมีเอโซมีอัตตาติโนเหต่างพันเต ตังกิงมัญญะถาภิกขเวสั wa, ah wa, ้นญ ah านิจาวานิจาวาตีนิจพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังว่าตีตัวขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปปานินามะธรรมังกัรลังโนตังสามานุปัสสิตตงกัรลังอีตังมามาเอโซหามาสมีเอโซมีอัตตาิโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะถาภิกขเวสังขารานิจาวานิจาวาตีนิจพันเต ยามปะนานิจังทุกข้างวาตังวะติทุกขัางพันเตยามปะนานิจังทุกขังวิปปะนินามธรรมักำลังโนตังสามะโนปัสสิตุงเอตังมามะเอโสหามัสมิเอโสมอัตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมัญญาถาภพีขเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวะติอนิจังพันเตยามปะนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยามปะนานิจัง ตุคังวิปปะดินามะธรรมังกัรลังนุตังสัมโนปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเฮตังพันเตตัสมาติหาพิกเวยังกินจิรูปังอัติตานาขตาปัจจุปนังอัจฉรตังวาปะหิตตังวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันโทเร สันติเกวาสัพพังรูปังเนตังม,มามะเนโซหามัสมินะเมโซอัตตาติเอวะเมตังยะตาะภูตังสัมมัปปัญญายาท,าทัตถาพังยากาสิเวทนาอติตานณาคาถาปจจุปันนาอัจจตาวาภาิจตาวาโอาลาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณีตาวายาทูเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังม,มามะ เมโซหามัสมินาเมโซอัตตาติเอวะเมตังยาธาภูตังสัมมปัญญายาทัพพังยากาติสัญญาทิตานัคตะปัจจุปปนาชัตตาวาปหิตาวาโอฬาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวะสัพพะสัญญาเนตังมะมะ นิโซหามัสมีนาเมโซตตาติเอวเมตังยาตถาภูตังสัมปัญญายัาถทพังเยเกจิสังขาราอติตานาคตะปัจจุปปนาชัตาวาภิทาวาโอลิกาวาสุขมาวาหินาวาปนิตาวายันทุเรสเยทุเรสันติเกวะสัพเพสังขาราเนตังมามเนสโซหามัสมี นะเมโสอ,อัตตาติ <c oughs> เว่าเมตังยัธาปูตังสมบพัญญยายาทัทธะปัง <c oughs> ยังกินจิวิญญานังอติตานะคาตาปปจุปันนางอชาตังวาภาหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมัง <c oughs> สุขุมังวาหินังวาปะนีตังวายันทูเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโซหมามัสมินะเมโซอัตตาติเอวะเมตังยะตาผูตังสมะปัญญายาทะัะพถังเอวังปัตสรงางกขเวสุตวะอริยสาวกโกรุปสเมิงปีนิพินทัพติ เวทนาญาปินิพินทติสัญญาญาปินิพินทติสังคาเลสุปินิพินทติปิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตสมิงวิมุตามีติญาณโหติขีณาชาติบุศิตังพัมหามาจริยังกตังการณียังนาปังอิทัตตาญาติปัชานาติติอิธัมโวจะ ภควาอัตามานาปัญจวัคคียาปิคู่ภควะโตภาสิตังอภิณันทุงอิมาสมินจะปานะเวยาการานสมิงพันยามาเนปัญจวัคคียาภิคู่อนุปัฏายาอาสเวหิจิตตานิวิมุติงสุติหกบทสวดสัจจริยาคาถา นัตถิเมสาระนังอันยังพุทโธมสาระนังวะรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสาระนังอันยังธรรมโมเมสาระนังวะรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสาระนังอันยังสังโฆเมสาระนังวะรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพทา พุทธานุสติอิติปิโสภะคาวารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปริสัทตถมัสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคาวาติแปดธรรมานุสติสวาฆาโตพคะวตาธมโมสันถิิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนิโก อจจะตังเวทิตาโพวินโยหิตเกสังฆานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคลยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคลญาที่ทางจตาริปุริสยุคานิอัตถุริสบุคคา เอสปะคะโตสาวะกัสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอันชาลีกาลนิโยอนุตรังปุญญาเขตตังโลกัสสาติสิรัตนสุยานีธ่าปูตานิสัมมาฆตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเข สัพเพวาภูตาสุมาณาภระวันตุอโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสสัมมาหิภูตานิสัมมีธาสัพเพเมตังกโรุธามนุสิยาปชายะทิวาจาตโตจ่าหิรันติเยภาดิงตัสสัมมาหิเนรักตะอัปปามัตตายังกินชิวิตังอิทาวะหูรังวา สัคเเคสุวายังรตานังปานีตังนะโนสัมังอธิตาทาคาเตนะอิธัมปิพุทเธระตานังปานีตังเอเตนะสัเจนะสุวติหโตอะยังวิราคังอามาตังปานีตังยาถาชกคาสักยามุนีสัมมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิ อิทัมปิทัมเมระตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวะทิโหตุยัมพุทธะเสโทปาริวันนยีสุจิงสัมมาธิมานันตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสัมโมนะวิชติอิทัมปิทัมเมระตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวะทิโหตุเยปุคลาอัฏฐ สัตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหภลานิอิท g มปิสังเคระตะนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตเยสุปะยุตตมนะสาทเนนิามิโนโคตมาสนหิเปิปา อามาตังวิไคยะหะลัทธามุธานิพุติงพุนชะมานาอิตัมปิสังเกราตนาปนีตังเอเตนะสจเจนะสุวติหโตยากทินทาคีโรปัตวิงสิโตสิยาอิจตุพิวาเตพิอะสัมปะกัมปิโยจัก ตะทัปะมังสะปุริสังวะธามิโยอริยาสัจจานิอเวจปัสสติอิธัมปิสังเคระตระนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโมตุเยอริยาสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตหอนติ ภูสะปะมัตตานเติภวังอัฏฐะมะมาทิยันติอิธัมปิสังเกระตรนังปะณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุสหวัสสะทัสสนะสัมปะทายะตายัสุธรรมาชะหิตาภาวันติสกายะทิฏิวิจิกิจิตัมจะสีลลพะตังวะปิยะทัจจิกินจิตตะหูปะ จตุหะปายะหิจวิปะมุตโตสหายะจาภิทานานิอัพพะโภกาตุงอิธัมเปสังเขรัตตานังปะณีตังเอเทนะสะเตนะสุวัทิโโหตุกิญจาปิสวะกัมมางะโรติปาปะกังกายะนะวาจายุทธะเจตสะวาอัพพะโภโซตัสสะปะติจฉะทายะ ภาภาทาติทธภาภัสสวุตฺตาเอทํปิสังเฆรตนังปณีตังเอเตนสจฺเจนสุวติโหตุวนาปคุมเยยฆาปุสิตาเคคิมหานามาเสปฐมาสมิงคิมเหตุทูปมังธมฺมวรังอเทศยนิพพานคามิงปรมัง It putih tanang bak niang ete nas na di hu wa do wa ran yuwara thowara anu ta tamak warang a Ipik putih tanang Bak niang ete nawa diho nati sam bawangwara tak ci ya ปวัสังมิงเตคีนาพิชาวิรุณหิสัมธานิพันติทีรายะทายัมปะทีโปอิทัมปิสังเกระตะนังปะนีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัติหัตัยานิทาบปูตานิสัมมาคัตานิภูมมานิวายานิวะอันตริเคตัทธาคัตังเทวมนุต สัพพุิตฐังพุทธังนามัสสามสุวติโหตุยานิธาภูตานิสัมมาคตานิปุมมานิวายานิวะอันตัลิเคตถาคตังเทวมนุสัพพุทิตังทำมังนามัสสามสุวติโหตุยานิธาภูตานิสัมมาคตานิปุมมานิวายานิวะอันตัลิเคตถาคตังเทวมนุสัพพุทิตังสังฆังนามัสสาม สวัสดีโอ้ตัวสิบเอ็ดอนาตาอาตาณิยปริจบทย่อสัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสันตปะวัติโตสัพพะเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภาวะสัพพิติโยวิวัชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภาวะวันตารโยสุขีทีคายุโกภาวะภิวา Tanah siris, sanik janggutah, baca yinu, jataro tamah, wakham tiayu,